สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจักรยานเสือหมอบ BMC Timemachine TMR ศูนย์สอง ครับผม อ่ะเรา เริ่มจาก shifter เลยแล้วกัน shifter เป็นอะไรวะ Ultegra ครับผม เบรก เบรกก็ Ultegra เหมือนกันครับผม โอเค ไล่ไปทีละอย่าง แฮนด์ก็เป็นแฮนด์ aero นะครับผม แฮนด์ก็จะแบนๆนิดๆเป็นทรงประมาณนี้ครับ โอเค มาดูตัวตัวรถกันครับชวบ มันก็ประมาณนี้ เป็นรถ aero นะครับ ดูสับจานหน้าดีกว่า สับจานหน้าก็เป็นของ Ultegra เหมือนกันครับผม จานหน้ากับ Ultegra บันไดเป็นบันไดเค้กครับผม จานหน้าขนาด ห้าสิบ สามสิบสี่ ฟันครับผม โอเค อ่ะเบรกเขาจะอยู่อย่างนี้อยู่ใต้นี่เลยเบรกเขา มันก็เท่ไปอีกแบบนะครับผม นี่ตีนถีบก็เป็น Ultegra เหมือนกัน เฟืองมีสิบเอ็ด speed อันนี้ล้อเป็นยี่ห้อ วิทนะ อ่านถูกว่าไม่รู้ไม่แน่ใจ วิทไฮเปอร์อะไรมานี้หรือเปล่า ชุบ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  ล้อประมาณนี้เลย หนึ่งล้อหน้า มาดูเบาะ เบาะเป็น Specialized คาร์บอน นะฮะประมาณนี้ มาเรามาฟังเสียงกันดีกว่า โอ้ เสียงก็ประมาณนี้ครับ ผมก็จะจบรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ